ตอนนั้นคนที่เคยใส่ Predator แต่ละคนนะเบคแคมซีดาน เจอร์ราร์ด บัลลักกาก้า ริเคลเม่แลมพาร์ด เดลเปียโร อารองโซ เดรอสซี่ สังเกตดูดิว่าแต่ละคนเนี่ยมันมี character หมด Adidas Predator มันก็เลยเป็นมากกว่ารองเท้าฟุตบอล ซึ่งของบางอย่างอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนเกมนะ แต่มันอยู่ในความรู้สึกของคนที่อยู่ในเกมกล้าขึ้นแบบไม่มีเหตุผล เวลาใส่แข่งมันก็เหมือนมีจิตวิญญาณของพวกที่ผมพูดชื่อมาเมื่อกี้เข้ามาอยู่ในร่างอะและนั่นแหละก็คือพลังของรองเท้ารุ่นเนี้ยคือทั้งหมดเนี่ยใครคิดว่าโอเวอร์มันก็อาจจะจริงนะ แต่เชื่อดิ มันต้องมีคนที่รู้สึกเหมือนที่ผมพูดมาทั้งหมดเหมือนกัน แล้วรองเท้ารุ่นนี้ทำไมถึงชื่อ Predator เหรอ ในช่วงยุค 90 ถ้าคุณจะขายรองเท้าฟุตบอลให้ได้เนี่ย คุณต้องตั้งชื่อที่ฟังแล้วมันมีพลัง ไม่ใช่แนวสวยงามแบบ balance หรือเทคนิคนะ แต่มันต้องเป็นชื่อที่ชัดเจาะจง แล้วก็ดุดันพอที่จะอยู่ในสนามได้ คนออกแบบรองเท้ารุ่นนี้ก็เลยเข้าใจดี เขาเลยไม่ตั้งชื่อว่า Control หรือ Vision อะไรทั้งนั้นแต่ใช้คำว่า Predator ซึ่งมันแปลตรงตัวเลยนะว่านักล่า แล้วชื่อเนี้ยมันไม่ได้สื่อถึงรองเท้าเลยด้วยซ้ำแต่มันสื่อถึงคนใส่ คนที่รอจังหวะ คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องยิงหรือต้องจ่าย และสิ่งที่มันลงล็อกมากในช่วงนั้นก็คือ ในช่วงปี 90 ถึงปี 2000 เนี่ยตำแหน่งเบอร์ 10 มันกำลังบูม หมายถึง classic ten นะ นักเตะประเภทที่ใช้หัวมากกว่ากำลัง ตอนนั้นมันเป็นพระเอก เด็กๆในสนามก็เลยอยากเป็น playmaker อยากจ่าย killer pass แล้วก็อยากบัญชาเกม และ Predator ก็เป็นรองเท้าที่พูดกับเด็กกลุ่มนั้นได้พอดี มันไม่ใช่แค่เรื่องรองเท้าที่ใส่เตะบอล แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้บัญชาเกม ตอนใส่อ่ะอาจจะยังเล่นไม่เก่ง แต่รู้สึกมั่นใจขึ้น เพราะชื่อมันทำให้รู้สึกว่าเออ กูกำลังใส่รองเท้าของนักเตะเก่งๆอยู่นะเว้ย แล้วพอชื่อ Predator ไปทำการตลาด มันก็เลยทำงานของมันทันที และที่สำคัญมันทำให้เด็กๆ ที่ยังไม่ได้เก่ง รู้สึกว่าใส่แล้วน่าจะเล่นดีขึ้น และสิ่งที่ Adidas ทำในตอนนั้น ไม่ใช่แค่ตั้งชื่อรองเท้า แต่มันคือการวาง brand identity ที่แน่นมากตั้งแต่วันแรก เพราะต่อให้รองเท้าจะเปลี่ยนไปยังไงในอีก 30 ปีต่อมา วัสดุจะเปลี่ยน ลิ้นจะหาย ยางจะหด แต่แค่ชื่อว่า Predator มันก็ยังมีพลังอยู่เหมือนเดิม แล้วถ้าใครอยากดูต่อคลิปเต็มอยู่ด้านล่าง กดไปดูได้เลย